หลวงปู่สุโขทัยวัดศรีบุญเรืองที่ประดิษฐานที่พระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ปางชนะมาร ด้วยดลบันดาลประทานพรให้โยมและก็สาธุชนทั้งหลาย ได้พ้นจากพยันตรายทั้งปวง และก็ให้รอดปลอดภัยคุ้มครองป้องกันสิ่งทั้งหลายให้เป็นสติสวัสดิ์พิพัฒนมงคล และก็ขอให้โยมนั้นจงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ไม่เหลือวิสัยก็ขอให้มีขึ้นกับ สิ่งที่โยมนั้นปรารถนา และก็ขอให้โยมนั้นจงสำเร็จในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพทุกท่านทุกคน ให้พบกับจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ให้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเถิดขอเจริญพร